แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวมอคค่าคาราเมลอร่อยมาก船隠しの裏裏ってえ裏裏ってえっとベイだよね。
えきつかったい。
そのベイって何？あの beach あ sea coast เอ่อหาดทรายเหรอวะเชี่ยโอ้ยเผลอพูดคำหยาบเลยนึกคำไม่ออก <laughs> นึกคำไม่ออกทีเดียวเผลอพูดคำหยาบเลย <laughs>
おめえなあ、
おめえな、ここまで船こいだんは俺とおっさんだぞ。อ่าวเล็กๆอ๋อ
ここまで船こいだんはおいらとおっさんだぞ。
แกนี่นะเองนี่นะ คนที่แจวเรือมาถึงตรงนี้ก็คือข้ากับตะลุงนะ
感じてくったくただよ。
เนี่ยแค่แบบปวดแขนมาหมดแล้ว
まあまあ、良いではないか。
มามาก็ดีแล้วไม่ใช่หรอไม่เห็นจะเป็นไรเลย してサクナ様これからいかがいたしましょうหลัง
してサクナ様、これからいかがいたしましょう。
そうじゃな。
จากนี้ทำยังไงดีซะแล้ว そうじゃなจีに聞いてみるかอืมนั่นสินะถามจีดีกว่า
じいに聞いてみるか。じい、おいたまじ、
จีโอ้ยทามาจิลุงทามาจิตาตาปู่ปู่จีจีอืมเนเตลุนกตานอนอยู่เบอแหะ
寝ておるのか。
はあ、
ดับ
着きましたな。
แบบทามาจิน่ารักมากแบบเป็นก้อนกลมๆสีเขียว
ここが鬼島で間違いございません。
เป็นเป็นดาบแก่ๆเงี้ยวน่ารัก ในที่สุดก็ถึงแบ้ว
じいはまっことじじいじゃの
เออ ปู่นี่มันปู่จริงๆเบย
う。聞いておったのなら、
ถ้าฟังอยู่ก็รีบๆบอกมาดีว่าหลังจากนี้จะต้องทำยังไงฮึม
これからどうすればよいか、はよ申せ。
確かこの洞穴は
อืม
ずーっと島の中腹まで続き、
ถ้าจำไม่ผิดโฮราอานะแบบว่า
抜けた先に峠があるはず。
ถ้ำเหรอถ้ำนี้แบบว่าแบบเออจะยาวต่อไปจนถึงกลางเกาะจูฟุกุชิมาโนจูฟุกุจูฟุกุนากาฟุกุ <laughs> やばい、さっき玉ちが言ってるのに。ふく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 やばいやばいやばい。この感じなんていうの？中腹でしょ？中腹、あの、なんだっけ halfway up a mountain mountain side อืมแบบมันจะยาวต่อไปจนถึงกลางเกาะแล้วมันพอแบบพอออกมาได้มันก็จะมีโทเกะโทเกะก็คือหน้าผา
その頂には
อยู่ แล้วก็
おひい様のお母上が住まわれていた家がございます。
ตรง ตรงยอดตรงนั้นมันก็จะมี
まずはそこを目指しましょう。
อ่าบ้านที่แม่ของท่านเคยอาศัยอยู่
そうか。
เราไปที่นั่นกันเถอะโอ้เข้าใจแล้วงั้นก็ไปกันเถอะซาฮิโตโนโกราโยไปกันเถอะเจ้าพวกมาโอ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 โนชิวะเซ
さあ行け、人の子らや。いや、お主はさすがに。かいまるわ。
<laughs> ใครมาหรือ
見る手と一しょ。
ใครไม่รู้จะไปด้วย
他の者はどうした？何故誰も動かぬ。
อืม แล้วคนอื่นทำไมเนี่ย มันไม่เห็นมีใครขยับเลย
で、
ก็ก็ก่อนนี้มัน
この島は海だらけなんだね。
มี มันมียักษ์ไม่ใจเบอเนาะคินต
なあ、ちんた。
ゆいの言う通りだ。
า ใช่ใช่เหมือนที่
神様ってのは
โอ้จะจำ
人ば守ってくれるから神様なんでねえかや。
จะจำอ่ะ อืมอย่างที่ยุ้ยพูดนั่นแหละ เป็นเทพไม่ใช่เหรอ เทพแบบก็ต้องแบบว่า เออ ที่แบบว่า เออเออ เป็นคนปกป้องมนุษย์ ก็เลยเรียกว่าเทพไม่ใช่เหรอ
くそ生意気なガキどもめ。
เฮ้อ อืมเป็นเด็กที่อวดดีกันจริงๆเลยนะพวกแกน่ะ
おい、田植えもんとか申したか？その腰に履いた刀は飾り物か。
เฮ้ย แกคือทาอุเอมอนใช่ไหม แล้วไอ้ที่สะพายอยู่ดาบที่สะพายอยู่ตรงเอวนั่นอะไร
はは、
ฮ่าฮ่าฮ่า
かたじけない。この刀は由緒正しき技物なれど、
เออ
肝心のそれがしには武芸の才が全く備わっておりませぬ。
อ่ะ ก็คือ ตาลุงนี่เป็นซามูไรที่แบบไม่มีความสามารถในการต่อสู้
いつぞやなど、父にあってすら刀がすっぽ抜けてしまい。
おひいさま。
ええー、もうよ
<laughs> โอเคสรุปเรา
い。わし一人。
おお、
ไปคนเดียว それではそれがしは後からついていきますโอเคก็คือเราไปก่อนแล้วไอ้พวกนี้มันก็จะตามเราไป
それではそれがしたちは後からついていきます。
อ่าเลือกระดับความยากของเซนโตระดับความยากของการต่อสู้ระดับความยากของการทำนา เพื่อความชิลในการเรียนภาษาของเราให้มันไปได้ smooth แบบว่าเราจะได้ไม่ต้องมาปวดหัว <laughs> กับการต่อสู้มาก ก็ อันนี้คือ standard kitchen แบบ normal อันนี้ easy เราก็จะไปกันแบบ easy นะครับ เทนะครับ ฮิคุย let's go <laughs> 竜の抜け穴そのいち抜け穴ってさ、抜け穴。あ、いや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 、ちょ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 。抜け穴竜の抜け穴ช่องลอดช่อง抜け穴抜けるための穴だからอ๋อ โอเคเป็นช่องทางหนีอะไรอย่างงี้ปะ ของ ของริวริวคือมังกรมังริวคือมังกรถูกปะ <laughs> ริวคือมะโหลง <laughs> ไม่รู้ ริวคือสัตว์อะไรอะ ริวคือมังกรแหละ ดราก้อน โอเค
こっちじゃ。もらった。とだそそれそれこっちよ。えい、そこもらった。
อย่าดึง ดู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  ตื้อตื้อตื้อโอ้เดี๋ยวป่าวตัวびっくりした <laughs> ตกใจหมดเลยตกใจตอนที่น้องโดดมาหาใส่เมื่อกี้ตกกระจายหมดเลย อย่า โอ้ โอ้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 น้องคนนี้ก่อนน้องโจมน้องน้อง น้องมันโจมตีไกลอะเกะกะ มันเขาบอกว่าถ้าเรากดข้างหน้ามันจะโจมตีเข้าไปข้างหน้าอย่างงี้ปะโอ้โอ้ลุกลุกลุก
どこを見ておる。
อย่างงี้ปะแต่ละ ฮึบฮึบ คิโนโกะ คิโนโกะเอ๊ะ แต่นะเขาเขา เอ๊ะ <laughs> ปกติเวลาเขาเขียนคิโนโกะเขาจะเขียนแบบไม่ฮิรางานะก็คันจิแล้วเขาเขาเขาไม่เคยใช้ คันจิของคิโนโกะแต่เขา ตอนแรกเขาเดาว่าคันจิของคิโนโกะน่าจะแบบ ตัวคล้ายๆแบบ อ่าคิงไหมคิงอ่าเขาเรียกว่าอะไรคิงอะ <laughs> คิง อธิบายไม่ถูกคิง ที่แบบว่ามันแปลว่าแบคทีเรียเพราะแบบ อ่าพวกฟังจายอะไรเงี้ยมันจะเรียกว่า อะไรวะ แบบยังไงอะเวลาเราเราแบบเรียนเรื่องเกี่ยวกับฟังใจมันก็จะเรียกแบบ อ่าคิงกักกึ ไหม อะไรวะ ฟันโกโลจีอะ เออมันก็เลยแบบมัน เห็ดมันก็เป็นแบคทีเรียปะวะ เอ๊ะเห็ดเป็นแบคทีเรียเหรอนั่นแหละเออ เอาเป็นว่าเขาเขานึกว่ามันเป็นตัวนั้นเขาไม่รู้นะเนี่ยว่าแบบมันเขียนด้วยคุสะแล้วมันก็เขียนมิมิป่ะก็คือเป็น อ่าหญ้าที่มีลักษณะเป็นหูแบบคล้ายๆหูก็เลยเป็นคันจิตัวนั้นเขาว่าอันนี้น่าจะแบบเป็นยูไลเป็น เป็นต้นกำเนิดเหรอ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เป็นที่มาของตัวคันจินี้ ก็เลยแบบข้างบนมันมันเป็นพืชใช่ปะก็เลยเป็นคุซาคัมบุริก็คือไอ้ที่อยู่ข้างบนหัวที่แบบเป็นขีดแล้วก็ขีดแนวนอนแล้วก็มีขีดแนวตั้งสองตัวขีดทับอยู่อันนั้นคือแบบคุซาคัมบุริเป็น ตัวประกอบของหญ้าของคำว่าหญ้า แล้ว ก็มีหู เออเห็นแล้วก็นึกถึงเห็ดหูหนูเออใช่มันก็เห็ดก็คล้ายๆหูแหละเนาะ
鬼ではない。
ไม่ใช่ยักษ์
カムヒツキの手の者。
カムヒツキの手のものか。
いずれにせよ、
いずれ、いずれにせよここで無様にムクロを晒すがいい。ムクロ、えっと、ムクロは体。คำว่าムクロก็คือแบบ
ここで無様にムクロを晒すがいい。
คือคาราดะคือแบบ body อะไรอย่างนี้ อ่าแต่เขารู้สึกว่าคำว่ามุคุโรมันในที่นี้ มันไม่น่าจะแปลว่า body นะเพราะแบบบุสมานี้บุงคุโรซาราสึเพราะว่าซาราสึมัน ซาราสึมันคือการเปิดเผยอะใช่ปะ แต่เอ๊ะมุคุโร มันแปลว่าโชไตได้ไหมหรือว่ามันอ๋อมันแปลว่าชิไตได้
じゃと
ถูกปะ
よくも高貴なるこのわしに向かって。
อ่า ไม่ มุคุโรคิไตหรือมุคุโรเซ อื
おひい様、そやつは。
ม มุคุโรมุคุโรโอซาราสึ ใช่ไหมซาซาราสึคือการ expose ออกมา
じ、邪魔をするでない。
ไอ้จีไม่ต้องมาจะจะสู้แล้วอีกแล้วเหรอ
アシグモの技、見せてくれる。
จะจะปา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  โอ้โอ้โอ้โดนเตะ พี่ชาย
それどこを見ておる。こっちじゃ。どこを見ておる。
สภาพภาษาตีกันหมดละ นี่ก็คือปัญหาของคนที่ได้หลายภาษาเกินไปนะคะ มันก็คือจะพูดไม่รู้เรื่องทั้งทุกภาษาเลยไม่มีภาษาไหนออกมาแบบดีเลย
お前は何故ここが。
To sentence someone to public humiliation humiliation อ๋ออ๋อเมลสาระสุ
この峠には魔導の術がかけられておりましてな。
อ๋อ ก็คือหน้าผาตรงเนี้ยมันมีมาโดยโนจุสึมันมีแบบเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเวททำให้เราสับสนว่าแบบว่า
ここに峠があると知っておる者にしかたどり着くことはかなわぬ。
คือคือคือถ้าเราไม่รู้ว่า ไม่มีโทเกะไม่มีหน้าผาอยู่ตรงนี้ก็คือจะมาไม่สามารถมาถึงตรงนี้ได้
そしてそれを知っておったのが。
เขาเรียกว่าอะไรเวทกำบังตา <laughs> มันมีแบบคำที่เบียวกว่านี้ปะคำที่มันดูแบบ คำเท่ๆอะ <laughs> ไม่ไม่รู้เหมือนกันそしてそれを知っておったのが
このわしというわけ。
このわしっていうわけじゃและคนที่รู้ว่าเรื่องเนี้ยแบบรู้ว่าตรงนี้มันมีโทเกะตรงนี้มันมีหน้าผาอยู่ก็คือฉันนั่นแหละเออเออไม่ได้เจอกันนานเลยนะอาชิกุ
久しいの足雲よ。
これは驚いた。
โมะ โอ้อันนี้ตกใจเลยนะเนี่ยโอ้โอ้ตกใจเลยทาเคริบิโนเคนเลก็
竹蛇の剣霊か。
先ほどは行き違いで刃を交えさせてしもうたが、
คือเป็น เคนเลวิญญาณดาบ
そなたと争うつもりはない。
เออ
獲物を収めてくれ。
ไม่ไม่ไม่ได้มีเจตนาจะสู้กับเจ้าこの方は我が主タケリビ様が
このお方は我が主、竹蛇様がご息女、サクナヒメ様。
ご息女ご息女ご息女ちょ、ちょっと待ってね。ご息女ご息女อ่าซกโจแปลว่า
ゆえあって当分この島で暮らさねばならんことになった。
daughter ทำไมซกใช้ตัวอีคีอ่ะเพราะแบบว่าอ๋อเป็นลมหายใจเหรอ身分のある人の娘อ๋อก็
家はまだあるか。
ああ、
คือมีมิบุญ
今も我が手入れしている。
เหรอ อ๋อก็คือคำนี้โกโซกุโจะแบบโซกุโจะมันจะใช้กับแบบว่าเวลาพูดถึงแบบลูกสาวของคนที่อ่ามีฐานะเหรอเราแบบแบบมีความสูงศักดิ์แล้วก็เวลาเราเรียกก็คือแบบว่ารู้สึกรู้สึกแบบเคารพนับถือปะทานินโนมุซึมิ
知り合いじゃったの。
仕組み。
詳しい話は上でするとしよう。
แบบเคโยฮาราเตรุ
ということは、先に迎えに行ってやらねば、
อืมแบบมีความเคารพอยู่
他の奴らがここにはたどり着けんのか。
そこに気づかれるとは、嬉しゅうございますぞ。
อืม
前々から思っておったんじゃが、
<laughs> 前々から思っておったか。
じいはわしをバカにしとるよな。
思ったんじゃが。思ったのだが。ちはわしをバカにしておるよな。じー、じーแบบเห็นเขาเป็นคนแบบซื่อบื้อขนาดนั้นเลยเบอ
少しばかり傷んではいるものの、思いのほか朽ちてはおりませんな。
นี่ เออพูดถึงตัวเค ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ตัว
強い木だ。
อ่าไม่ใช่สิเขาไม่ได้
この家はまだまだ生きるぞ。
มันไม่ได้มีอยู่ในเกม แต่แบบที่เขาพูดถึงว่า เออ ตัวซกโจใช่ปะ มันคือการอุยาเมา คือการแบบเคารพ แบบการเป็นการเรียกที่มีความรู้สึกเคารพอยู่ในนั้น แล้วพูดถึงตัว K ที่แปลว่า แปลว่าการเคารพเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งคือ อ่า เค เอ็น เขียนด้วยตัวเมื่อกี้ตัว เออไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ <laughs> ตัว K ของคำว่าอุยาเมา แล้วก็มีคำว่าโถยแบบตัวคันจิของคำว่าโถยต่อกัน ก็แบบเป็น เค เอ็น แบบว่ามันอะไรนะใช่อะไรนะมันมันเป็นอันนั้นปะในศัพท์เบสบอลปะแบบว่าแบบว่าเราเราตีหืมไม่ไม่แบบเราโทรพลาดแบบคนพิชแบบว่าพิชให้มันให้มันแบบว่าให้มันครบแบบให้มันให้มันวืดๆครบๆไปแล้วแบบเพื่อเพื่อที่แบบว่าอีกฝ่ายจะได้ไป on base เลยจะได้แบบไม่ต้องตีอ่ะ
足雲といったかな。
แบบว่านั่นแหละเป็น
鬼どもがはびこっておる中で、
เป็นทริคเป็นวิธีการในการเลี่ยงอีกฝ่ายไม่ให้อีกฝ่ายตี
何故わしの母上の家を守ってくれておる。
สมมติว่าแบบเราเจอกับ batter ที่ตีเก่งมาก แล้วเราไม่อยากให้เขาแบบตีเพื่อเก็บ เพื่อเก็บคนที่อยู่ใน base อะเราก็แบบโอเค งั้นเราก็แบบปาให้มันพลาดพลาดแล้วก็ให้เขาไป on base แล้วก็เพื่อให้คนต่อไปอะมาตี แล้วเราก็เก็บเอา เพราะว่าคนต่อไปแบบ batter ท่านต่อไปอาจจะแบบ
お前の父母には
ไม่ได้ตีเก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็จะเรียก
ご両親がこの島で戦った
อ่า
悪神大水地とは、
สักเซนเรียกแผนนี้ว่าแบบเคเอ็น
こやつら足雲族にと
<laughs> เป็นการแซง
今日御父竹利様は
เป็นการแบบ
足雲らに
ปาวืด
力と知恵を。
<laughs> ปาวืดเพื่อชัยชนะ
そうじゃったか。なんだか誇らしいの。
อืม
いきなしひでえな。
คนเยอะจัด
お主ら、
お主らなんでわしの家にわしより先に入っとるじゃ入っとるんじゃนี่พวกเจ้า
わしの家にわしより先に入っとるんじゃ。
และทำไมแบบว่าเข้าบ้านฉันกว่าที่ฉันจะเข้าวะเนี่ยคุโรคาเคเตโยจ้าหน้าこの家使わせてくれるな。
苦労をかけたようじゃな。使わせてくれるな。
他ならぬたけり火たちの娘とあらば、
他ならぬたけりびたちの娘とならとあらば断る筋はない。
断る筋はない。
これも何かの縁。
これも何かの縁。
互いに助け合ってまいろう。
互いに助け合ってし、うんうん、おうおう。助け。ตัวนี้ ตัวนี้ปกติทัสเกะจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ แบบว่า เออ นั่นแหละจะไม่ได้ใช้ด้วยตัวตัวนี้ ถ้าถ้าลองหาดูมันจะไม่ใช่ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้คันจิตัวนี้เป็นคำว่า N ของ โอ เอ็น ที่แปลว่า แบบว่าอ่าสนับสนุน แบบอ่าให้กำลังใจ ใช่ ส่วนตัวคันจิของตัวเนี้ย ที่เห็นอยู่เนี่ย ตัวเปล่าๆของมัน มันจะแปลว่าแบบ help แปลว่า save แบบช่วย assist อะไรประมาณนี้ นั่นแหละ โอ เอ็น ก็เลยจะแปลว่าแบบ help
さて、
เพราะนั่นแหละ
家も貸してやることじゃし、
นั่นแหละครับเอาเป็นว่าตัวนี้แปลว่า help
もう十分じゃろ。これからは
<laughs> อะไรก็เลยเอามาใช้ตรงนี้ได้ทาซึเกะ
皆好きにやってくれ。
แล้วก็นอกจากตัวนี้ก็จะมีตัวสกุยที่เอามาใช้แทนได้ แล้วก็อ่านว่าทัสเกรุเหมือนกันได้ สกุยก็แปลว่าช่วย แต่ว่าจะมาแนวแบบช่วยชีวิตอะไรอย่างนี้ ในความรู้สึกนะถ้าใช้
わしはカムヒツキ様より賜った大役を果たすため、しばらくは英気を養うとする。
อืม แบบว่าเวลาเห็นเห็นตัวคันจิอย่างตัวเมื่อกี้ที่มันขึ้นในจอใช่ปะ มันก็จะรู้สึกแบบเหมือนเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนแบบมาคอย support อะไรอย่างนี้มากกว่า ส่วนทัตสึเกรุที่เราเห็นเห็นกันก็คือแบบมันเป็นตัวแบบนิจิโจคันจิแบบว่าก็ใช้อะแบบ help แบบ just help ordinary help แบบ
好きにっ て
whatever help อะไรก็ได้ help
言われてもな。
<laughs> ไม่รู้จะใช้อะไรก็ใช้ตัวปกติไป อย่างในกรณีเมื่อกี้ก็คือแบบเขาเป็นบทว่าเออแบบเป็นยังไงเดียเป็นการเน้นย้ำว่าเออเออแบบว่าถ้ามีอะไรก็แบบช่วยช่วยแบบว่าคอย support แต่แบบ
おひい様、のんびり構えてなどはおられませぬぞ。
มันจะไม่ใช่การ แบบ
ここには蔵はあれど、備 蓄はございませぬ。
help แบบ everyday help แค่แบบบทจำเป็นแล้วก็จะไปขอให้เอ่อไม่ใช่ทาเคเรบิชื่ออะไรนะอาชิกุโมะเออ นองปีดีกลับมาแต่นะ
都にいた頃のように寝て暮らそうものなら、夏を待たずに飢えてしまうことでしょう。
เมีย はい、わかりました。 <laughs> ถ้าทำตัวแบบดารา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 แบบว่าทำตัวขี้เกียจแบบเอาแต่แบบกินกินนอนนอนเหมือนอย่างตอนที่อยู่มิยาโกะอ่าตอนที่อยู่ที่เมืองหลวงก็จะแบบเอ่อแบบไม่ต้องรอให้ถึงหน้าร้อนก็แบบคิด
野山で採集をするにも
<laughs> คิดกันหมดก่อน
鬼どもが闊歩するこの島で、人に任せるは荷が重すぎます。
เนี่ยการที่เราจะแบบว่าฝากให้คนเราเนี่ยแบบว่าอะไรอะไซชื่อแบบว่าการไปเก็บเอ่อการไปล่าการไปไซชื่อภาษาไทยคืออะไรอะ <laughs> นั่นแหละการไปไซชื่อในป่าเขาให้กับพวกมนุษย์แบบพวกเนี้ยแล้วแบบมันมีในป่าเขาพวกนั้นมันก็จะแบบว่ามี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 โอนี่มีมีพวกยักษ์อะไรเงี้ยมันเดินมีสัตว์ร้ายเดินอยู่แบบว่อนชิมะขนาดนี้ว่อนเกาะขนาดเนี้ยจะให้ฝากให้พวกมนุษย์ที่ไม่มีพลังพวกนี้อ่ามันมัน <laughs> มันก็แบบว่าจะหนักหนาเกินไปคำว่าคัปโปคัปโปซุรุแปลว่าแบบว่าเออแบบวอน <laughs> อธิบายไม่ถูก <laughs> อธิบายเป็นคำไทยไม่ถูกอะ <laughs> ภาษาอังกฤษอะไรวะ swaggering <laughs> ไหมอืมแบบมันมันมันเป็นคัปโปะมันแบบว่าอารมณ์ประมาณแบบคือคิโนมามะแบบเดินตามใจชอบโดยที่แบบไม่ได้สนอินสมสนลมอะไรอย่างนี้แบบ
やはりここは神であるおひい様が動かねば。
นั่นแหละเพราะงั้นตรงจุดนี้คนที่เป็นเทพอย่างองค์หญิงจะต้องเป็นคนออกมือนะออกลงนะ
わしに神にでも出ようと申すのか。
เออเออแกจะบอกว่าให้ฉันไปล่าอย่างนั้นเบอร์ใช่แล้วสิใช่แล้วใช่แล้ว
蛇の足場をしっかり。それにここはおひい様にとってもゆかりの地。
ゆかりの地
何かを始めるにこれほどふさわしいところもありますまい。
ゆかりปกติปกติเขียนเขียนว่า N เขียนตัวเดียวกับ N ปะเนี่ยใช่ปะเออเขียนว่า N แล้วก็อ่านว่ายูคาริก็ได้อย่าแต่ปกติเขาก็จะเขียนยูคาริเป็นค่ะเป็นเป็นฮิรางานะไหมปกติอืมเพราะว่าถ้าเขียนว่า N ก็จะอ่านว่า N อ่า แล้วมันก็จะมีอีกวิธีอ่านหนึ่งก็คือเฮดิ อันนี้จะจะไม่ได้แปลว่า fade อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าใช้กับพวกแบบ dress แบบ the border of dress เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> dress the border of dress มันคือตรงไหนของ dress วะ <laughs> นั่นแหละเอาเป็นว่าเออแล้วก็จะมีคำว่าฟูจิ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 คืออ่า clips ใช่ไหม ภาษาไทยกรอบเหรอไหมเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เอาเป็นว่าช่างมัน
せめて明日からじゃ
นั่นแหละแบบ
かんの。
กาคุบุจิเออใช่ใช่มันเป็นตัวของกาคุบุจิก็คือแบบกรอบรูปใช่ใช่เขาก็แบบนึกอยู่ว่าอะไรเพราะว่าเขาจำได้ว่าตอนที่เขาทำงานแบบว่าที่มันมีอ่าแผนกของที่รับใส่กรอบรูปด้วยก็จะมีคำว่ากาคุบุจิแล้วก็จะแบบมีกรอบทองกรอบเงินอะไรคำว่ากรอบแล้วก
神様、このため何かこさえられねすか？
็ ถ้าอ่านถ้าอ่านแบบอันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรวะคุณโยมิเหรอมันไม่ใช่อ่านว่าองโยถ้าเป็นองโยมิก็จะแบบว่าอ่านว่าเอ็น
良い考えじゃが、どこかで種は調達せねばな。
โอ้ต้องไปหา
稲のもみならここにありますぞ。
โมมิ
なんと、これは都合の良い話。
何故そんなもの持ち歩いとるん。
それがしは武門の生まれなれど、
โอ
玉の内は
้ โอ้ลุงนี่ก็คือมีทาเนะมีเมล็ดอยู่กับตัวเหรอนี่
常に剣よりも荒仕事、家を捨て
ให้ให้
山賊に身を落としてからも、これだけは。
はじめは泡か冷えの方がいいんでねえかよ。
いや、存外稲は悪くないかもしれぬ。おひい様は先人、武ルビ様、
อิเนะ ข้าวก็คือเราจะปลูกข้าวกันเราจะปลูกทำนา
北条神豊花様、双方の資質を受け継いでおられる。
อิเนะ อิเนะหรืออินาริอิเนะอิเนะอินะอ๋ออิเนะเป็นแบบ rice plant มันอ่านว่าอิเนะสินะนี่นี่แบบเคยเห็นคำนี้ตรงอินาริ <laughs> แบบอินาริ <laughs> ที่ที่ไม่ได้เป็นแบบอินาริจินจะด้วยนะเป็นแบบ <laughs> ไฮคิวอินาริ <laughs> อินาริสกิ
とりわけ米は
<laughs> โอ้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 
そのお力に大きく関わるのだ。
ติดการ์ตูนโอเค
お米
โอโคเมซึกุรุซากุนะซึโยกุนารุ
作る魚強くなる
ก็คือถ้าเราทำสร้างเม็ด
ですか？
さよ
สร้างข้าว
う。鬼どもも退けやすくなろう。
พลังของเรา ก็
稲を育てることで腹を満たし、鬼も減らせる。
จะแข็งแกร่งขึ้น
一挙両得の策じゃ。
一挙両得一挙両得一挙両得ก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
では決まりですな。
一挙เキยวตัวที่สองของเมื่ออันเมื่อกี้ใช่ปะหลังจากอีกก็คือหนึ่งเกียว
サクナ様は何を。それがしたちは、ここで稲を育てましょう。
ก็คือแบบฝ่ามือกำปั้นกำปั้นกำปั้นเอออะไรอย่างนี้ แล้วแบบได้ทั้งสองข้างเลียวก็คือแบบสองโทกุก็คือแบบอ่า benefit อะไรอย่างนี้ profit
うんげえ、
ก็
おいらたちもすっげねか。
นั่นแหละ killing two birds with one stone อะไรอย่างนี้
働かざる者なんとやらだっちゃ。
ทัดจ้า
見れて、頑張るも
มิรุเตกัมบาริมาชิเว
あ、待て、わしはまだ何も言っとらんぞ。
เอ้ยฉันยังไม่ได้
田植えもんとやらよ。
พูดอะไรเลยปะปะปะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
はあ。お。
โอ้ちょうどよい。一つ聞いてみるか。おい、足熊よ。このあたり、この辺りで、ど、んどこそ狩りに向いた地はあるか？แถวนี้มีแบบว่าที่ไหนที่เหมาะต่อการล่าไหม ก็คือใกล้ๆนี้อาจจะมีถ้ำอยู่ แล้วก็อ่าพวกยักษ์พวกโอนิที่อยู่ตรงนั้นอะมันแบบกากๆก็คือถ้าไปที่นั่นก็น่าจะหาของกินได้ประมาณนึงแหละเนาะ
うん。
อืมนั่นสินะ แบบว่าการออกเดินทางไกลๆมันก็เหนื่อยด้วย จะทำแบบนั้นก็แล้วกัน ก็คือจะไปถ้ำนั้นแล้วกันそれかし、稲を芽出しまで済ませておきまするก็คือเดี๋ยว อ่าธนาเวโมจะแบบว่าเขาเรียกอะไร เลี้ยงต้นอ่อนข้าวให้
うん。